Ghost Hunter ล่า ผี คนปากพล่อย พูดอะไรโดยไม่ได้คิด ว่าผลลัพธ์ของมัน จะตามมาตอนไหน เรื่องนี้ เกิดขึ้นเมื่อไม่นานเท่าไหร่ มันคือเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวผู้เล่าเอง พี่ตี๋ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนตัวพี่ตี๋ เป็นคนต่างจังหวัด พอแต่งงานมีครอบครัว พี่ตี๋ จึงพาเมียของเขา มาอยู่ที่อยุธยาด้วย ซึ่งที่พักของทั้งสอง มันเป็นแคมป์คนงาน ของบริษัทที่สร้างขึ้น ในแคมป์คนงานนั้น มีพนักงานหรือคนงานอยู่หลายครอบครัว ทั้งสอง รักและเข้าใจกันตลอดมา จนคนงานด้วยกัน อิจฉาและแซวว่า ได้เมียดี เพราะเมียของเขา เป็นคนขยัน ส่วนตัวพี่ตี๋ เป็นคนตลกและปากพล่อย ชอบพูดอะไรไม่คิด วันๆก็พูดไปเรื่อย เพื่อให้เพื่อนร่วมงาน ได้ขบขันกัน บางครั้ง คนงานด้วยกันก็เตือนเขาว่า อย่าพูดเล่นจนเกินไป แต่พี่ตี๋ กลับบอกว่า เกิดเป็นคนแล้วจะต้องกลัวอะไร เพื่อนๆก็เข้าใจ ว่าเขาเป็นคนชอบแถ ไม่ฟังใคร จนมาถึงวันที่ต้องเปลี่ยนไซต์งาน จากที่เดิมไปที่ใหม่ พี่ตี๋ ต้องนั่งรถไปกับเพื่อนร่วมงานนับ10 คน รถวิ่งไปได้สักพัก ก็เห็นศาลเจ้าพ่อ ที่คนแถวนั้นเคารพและศรัทธาเป็นอย่างมาก เพื่อนร่วมงาน ของพี่ตี๋จึงยกมือไหว้ พร้อมพูดว่า งวดหน้า ขอให้ลูกถูกหวยด้วยเถิด ลูกช้างจะเอาผ้าสี และผลไม้มาถวาย สาธุ พี่ตี๋ ได้แต่นั่งมอง แต่ไม่พูดอะไร เพื่อนๆในรถ ก็คุยกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อ ว่าเลื่องลือขนาดไหน วันเวลาผ่านไป จนมาถึง วันที่หวยออก เพื่อนๆของพี่ตี๋ ก็พากันถูกหวย เย็นวันนั้น จึงมีการตั้งวงดื่มเหล้า ฉลองที่ถูกหวยกันอย่างสนุกสนาน และก็ไม่วาย ที่จะพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อ พี่ตี๋ เมื่อดื่มได้ที่ ก็เอ่ยขึ้นว่า คนมันจะถูก มันก็ถูกเองแหละ จะไปคิดอะไรกันมาก ทุกวันนี้ พวกเราก็ช่วยตัวเองกันอยู่แล้ว ไม่เห็นมีใครมาช่วยพวกเราเลย ถ้าช่วยได้ พวกเราคงสบายกันหมดแล้ว เพื่อนในวงเล่าคนหนึ่ง พูดขัดขึ้นว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะมึง สิ่งที่ตามองไม่เห็น เชื่อไว้บ้างก็ดี เฮ้ย ทุกวันนี้ กูเชื่อตัวกูเอง ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ช่วยให้กูสบายได้หรอก งมงายกันทั้งนั้น เพื่อนๆมองหน้ากัน แล้วก็เปลี่ยนเรื่องคุย เพราะรู้ว่า พูดยังไง พี่ตี๋แกก็แถไปเรื่อย ไม่ยอมฟังใคร แม้แต่เมียแกเอง เช้าวันใหม่ ทุกคนก็นั่งรถไปทำงานตามปกติ แล้วก็ผ่านศาลเจ้าพ่อเช่นเคย คนในรถ ก็ขอพรดังเช่นทุกวัน แต่พี่ตี๋ วันนี้มาแปลก แกยกมือไหว้แบบส่งๆ พร้อมพูดด้วยว่า สาธุ ถ้าให้ลูกถูกหวย ลูกจะเลิกกับเมีย เพื่อนๆ ต่างพากันร้องเฮ้ย อย่าพูดพล่อยๆนะมึง กูเตือนไว้ก่อน เพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้น พี่ตี๋ ไม่ได้สนใจ ที่เพื่อนเตือน กับหัวเราะแล้วก็พูดไปเรื่อย แบบไม่มีสาระอะไร จนมาถึง วันที่ทุกคนรอคอย คนงานทั้งแคมป์ ไม่มีใครถูกหวยเลย ยกเว้นพี่ตี๋ นั่นแปลว่า พี่ตี๋แกถูกหวย ถูกเยอะพอสมควร จึงมีการตั้งวง ดื่มเพื่อฉลองเช่นเคย วันรุ่งขึ้น เมียของพี่ตี ก็นำเงินที่ได้ ไปซื้อสร้อยทองและแหวน มาเก็บเอาไว้ ทั้งสอง เก็บออมเพื่อจะสร้างอนาคต เมียของพี่ตี อยากจะได้รถกระบะ เวลากลับไปเที่ยวบ้านที่ต่างจังหวัด จะได้ไม่ต้องนั่งรถโดยสารให้มันลำบาก พี่ตีเอง แกก็ขยันทำงาน เพื่อจะได้มีเหมือนเพื่อนๆเขา แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะไม่มีเหมือนเขา คือการพูดพล่อยๆ พี่ตี แกยังคงขอเจ้าพ่อเหมือนเดิมทุกวัน เวลาที่รถขับผ่านศาลเจ้าพ่อ จนเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่ง ที่พี่ตีเคารพและเชื่อฟัง ได้นั่งรถมาด้วยในวันนั้น แกจึงเตือนพี่ตีว่า พี่จะเตือนเองนะไอ้ตี พูดเล่นนะพูดได้ แต่เรื่องแบบนี้ เองจะเล่นไม่ได้ พี่ตีนิ่งฟัง เพราะเขาเคารพพี่คนนี้มาก ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละพี่ ผมกับเมียรักกันจะตาย จะเลิกกันได้ยังไง พี่ตีบอกเพื่อนรุ่นพี่ไปอย่างนั้น งวดต่อมา พี่ตีก็ถูกหวยเป็นครั้งที่สอง เพื่อนเลยบอกให้แกไปขอขมา และถอนคำพูดกับเจ้าพ่อซะ พี่ตี แกบอกว่า ไม่เกี่ยวกันหรอก กูถูกหวย เป็นเพราะกูดวงดีมากกว่า เอาอย่างนี้ เพื่อความสบายใจ ต่อไปนี้ กูจะไม่ขอเจ้าพ่อให้ถูกหวยอีกก็ได้ แต่ถ้ากูยังถูก แสดงว่าดวงกูล้วนๆ เพื่อนต่างพากันส่ายหัว แล้วก็พูดคุยกันเรื่องอื่น จากวันนั้น พี่ตีแกก็ไม่ขอเจ้าพ่ออีกเลย แต่ก็ไม่รู้ ว่าดวงหรือแกมีบุญอะไร พี่ตี แกยังคงถูกหวยติดต่อกันอยู่เรื่อยๆ แกจึงโม้กับเพื่อนๆของแก เป็นไง คนจะรวยช่วยไม่ได้ พูดพร้อมกับหัวเราะชอบใจ บอกแล้ว ดวงกูล้วนๆ ตอนนี้ พี่ตีกับเมียของเขา มีสร้อยและแหวนทอง ใส่กันเต็มตัวทั้งสองคน แกถูกหวยติดต่อกันแบบนี้ ประมาณ1 ปี แกเลยพาเมียสุดที่รักของแกไปดูรถ เพราะมันจะถึงเทศกาลปีใหม่ จะได้ขับรถคันใหม่กลับไปเที่ยวบ้านที่ต่างจังหวัด พี่ตีกับเมียของแก เลือกดูจนถูกใจ จึงทำสัญญาซื้อแบบผ่อน ไม่ใช่ว่าแกซื้อสดไม่ได้นะ แต่แกวางแผนชีวิตไว้หลายอย่าง เมื่อทำสัญญาและวางมัดจำเรียบร้อยแล้ว เซลล์จึงบอกว่า ไม่เกิน1 อาทิตย์ มารับรถได้เลยนะ พี่ตีกับเมียของแก เลยขอตัวกลับ วันต่อมา สองผัวเมียก็ไปทำงานตามปกติ ยังพูดคุยหยอกล้อเล่นกัน เหมือนเช่นทุกวัน จนเพื่อนๆแซวว่า หวานกันจัง อิจฉาว่ะ พี่ตี แกเป็นคนรักใครแล้วรักจริง เหมือนจะมีเรื่องเดียวนี้แหละ ที่แกจริงจัง แล้ววันที่ทำให้พี่ตี ต้องช็อกที่สุดในชีวิตก็มาถึง เช้าวันหนึ่ง วันที่สดใสของทุกคน แต่มันไม่ได้สดใสสำหรับพี่ตี เมื่อเมียรักของแก เอ่ยคำว่า เราเลิกกันเถอะ โดยไม่มีเหตุผล พี่ตีนั่งงง เหมือนโดนหมัดฮุกเข้าปลายคาง แกพยายามถามถึงเหตุผล ที่เมียรักขอเลิก เมียแกบอกว่า ไม่มีเหตุผลอะไร แล้วก็เก็บข้าวของของตัวเอง เพื่อรอญาติมารับ แล้วก็แบ่งสร้อยและแหวนทอง พร้อมเงินอีก1 ก้อน ให้พี่ตีเอาไว้ วันนั้น พี่ตีไม่ได้ไปทำงาน แกพยายามพูดคุย เพื่อยื้อเมียแกเอาไว้ เมียแกก็ไม่ได้มีทีท่า ว่าโกรธหรือเกลียดอะไรแก ยังพูดคุยปกติเหมือนเดิม แต่อยากใช้ชีวิตอิสระ ไม่นาน ญาติเมียแกก็มารับ และยังถามพี่ตีว่า มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า พี่ตี บอกว่า ไม่มีแน่นอนครับ ผมรักเมียผมจะตาย ผมยังงงอยู่เลย ญาติเมียของแก เลยช่วยกันคุยให้เมียแกอยู่ต่อ แต่ไม่เป็นผล เมียแกยืนยันที่จะเลิก พี่ตี ยืนมองรถที่เมียแกนั่งอยู่ในนั้น ขับห่างออกไป จนลับตา แกจึงกลับเข้ามาในห้อง แล้วพยายามคิดว่า แกทำอะไรให้เมียไม่พอใจ จู่ๆ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น พี่ตี รีบรับสายทันที เผื่อว่าเมียรักจะเปลี่ยนใจ เสียงปลายสาย มันไม่ใช่เสียงเมียของแก แต่เป็นเสียงของเซลล์ที่โทรมาแจ้งว่า สัญญาของคุณไม่ผ่านนะคะ พี่ตี เลยปิดห้องเพื่อนั่งทบทวน เรื่องราวที่ผ่านมา เขาขังตัวเองอยู่ทั้งวัน โดยไม่ได้กินอะไรเลย จนมีเสียงพี่ที่เขาเคารพ มาเคาะประตูเรียก แกจึงเปิดประตู พร้อมกับร้องไห้เสียใจ เพื่อนๆ จึงปลอบและให้กำลังใจแก เชื่อไหมครับว่า วันนั้น พี่ตีแกยังถูกหวยอีกหนึ่งงวด นี่แหละครับ การที่เราพูดอะไรโดยไม่ได้คิด ผลที่ตามมา คือความเสียใจ โปรดติดตามคลิปใหม่ได้ทุกวันเสาร์ เวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไป Ghost Hunter ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่รับฟังจนจบคลิป ใครไม่กดไลค์ กด Subscribe ระวังโดนผีหลอก ไม่รู้ด้วยนะ